ม40 ข้อมูลล่าสุดไม่ได้รับสิทธิ์ขึ้นแบบนี้ยังไม่สรุปผล มีโอกาสได้เงิน 5,000 บาทและ 10,000 บาท ล่าสุดครับตอนนี้ครับยังมีหลายท่านนะครับเข้ามาสอบถามผมครับว่าทำการตรวจสอบสิทธิ์แล้วนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยก็คือจริงๆแล้วเนี่ยผมได้มีการปล่อยคลิปไปนะครับว่าตอนนี้จะมีการอัปเดตให้สามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้ในวันที่ 27 สิงหาคม 64 เป็นต้นไปและสถานะจะเปลี่ยนแปลงอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งครับตอนนี้หลายท่านก็สถานะก็บางคนก็ยังคงไม่เปลี่ยน ยังคงเป็นสถานะแบบเดิม แต่ผมจะมาสรุปให้ฟังเลยนะครับผมว่าขึ้นแบบไหนสรุปแล้วว่าคุณได้เงินนะครับ ขึ้นแบบไหนยังไม่สรุปนะครับ มาทวนกันอีกสักหน่อยนะครับ ผมว่าม40 นะฮะเราจะได้กัน 2 เดือนนะครับผมมีความบางกลุ่มได้ 2 เดือนบางกลุ่มได้ 1 เดือนโอเค ก็ 29 จังหวัดนี้ก็จะประกอบไปด้วยนะครับ 10 บวก 3 จังหวัด บวก 16 จังหวัด 10 จังหวัดได้ 2 เดือนนะครับได้ 10,000 บาทนะ 3 จังหวัดได้ 2 เดือน 10,000 บาท 16 จังหวัดได้ 1 เดือนคือ 5,000 บาทนั่นเองครับ ทีนี้ครับสิ่งที่สำคัญมากๆเลยก็จะมีคำถามจากหลายๆท่านมาถามว่า ต้องขึ้นยังไงถึงจะเรียกว่าสรุปผลแล้ว หรือขึ้นยังไงยังไม่สรุปผลนะครับมาดูกันฮะ นี่ครับคือข้อมูลที่หลายๆท่านเนี่ยตอนนี้ไปตรวจสอบสิทธิ์กันยังคงขึ้นแบบนี้เอาเป็นว่าใครที่ขึ้นแบบนี้แล้วกันนะฮะใครที่ขึ้นแบบนี้ครับคุณกรอก เลขที่บัตรประจำตัวประชาชนของคุณไปแล้วใส่รหัสความปลอดภัยเรียบร้อยหลังจากนั้นคุณก็กดค้นหาครับซึ่งอันนี้ข้อมูลนี้ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ทำการตรวจสอบสิทธิ์นะเดี๋ยวคุณฟังคลิปนี้ให้จบหลังวิดีโอนี้ผมมีสอนวิธีการตรวจสอบสิทธิ์ให้คุณแล้วคุณสามารถไปดูหลังวิดีโอนี้ได้ครับสอนวิธีการตรวจสอบสิทธิ์อย่างละเอียดเลยนะครับพร้อมบอกด้วยว่าจะไปเข้าเว็บไซต์อะไรนะฮะทำยังไงนะฮะไปดูได้หลังวิดีโอนี้ครับ ถ้าคุณสังเกตตรงนี้ครับข้อมูลตรงนี้จะเป็นแบบนี้นะฮะคือคนที่ยังไม่สรุปผลจะขึ้นแบบนี้ส่วนใหญ่นะครับขึ้นว่าเลขบัตรประจำตัวประชาชนอะไรนะครับแล้วก็ขึ้นไม่ได้รับสิทธิ์ แล้วสำคัญคือเขาจะเขียนแบบนี้ เขียนว่าข้อมูลณวันที่ เป็นข้อมูลณวันที่ 18 สิงหาคม 64 นะครับ ทีนี้จะดูยังไงว่าข้อมูลแบบวันไหนถือว่าสรุปผลหรือข้อมูลวันไหนถือว่าไม่สรุปผล เอาแบบนี้นะครับดูง่ายๆครับ ข้อมูลของคุณจะต้องนะฮะตรงนี้จะต้องขึ้น หลังจากวันที่ปิดรับสมัครยกตัวอย่างง่ายๆสมมุติว่าเป็นข้อมูลของ กลุ่มการเปิดรับสมัครของม40เนี่ยตอนนี้เปิดมาแล้ว2รอบใหญ่ๆรอบที่1ครับเปิดนะฮะ ผมเขียนอย่างนี้เลยแล้วกันจะได้เห็นภาพรอบ1ครับ เปิดตั้งแต่30เปิดภายในนะครับผมก็คือใครที่สมัครภายใน31กรกฎาคมแล้ว อันนี้สมัครนะสมัครภายใน31กรกฎาคมแล้วก็จ่ายเงินเนี่ยภายใน10สิงหาคมนะฮะ จ่ายภายใน10สิงหาคม อันนี้ครับจัดอยู่ว่าเป็นรอบที่1นะครับ รอบที่1ตรงนี้หมายความว่ายังไงนะครับ ก็คือหมายความว่าเขามีการเปิดรอบแรกม40 ตอนปิดล็อกดาวน์ครับอันนี้ก็คือเป็น10จังหวัดและมี3จังหวัดผสมด้วยนะครับแล้วก็มารอบ2อันนี้เลข1นะ รอบ2ก็คือเปิดรับสมัครครับตั้งแต่ วันไหนก็แล้วแต่ครับถึงวันที่24สิงหาคม64แต่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นวันที่4นะครับคนที่สมัครในช่วง 1-3 สิงหาก็จัดอยู่ใน ยังจัดอยู่ในกลุ่มรอบแรกอยู่นะครับโอเคนะ แต่บางกลุ่มเนี่ยก็จะหลงไปในรอบ2ด้วยนะครับอันนี้มันคาบเกี่ยวกันนะครับ ทีนี้ครับเราจะดูยังไงว่าข้อมูลตรงนี้เป็นข้อมูลที่มันเป็น ล่าสุดของกลุ่มคุณ เรามาดูกันตรงนี้ครับเขาปิดรับสมัครวันที่31กรกฎาคมและขยายการจ่ายเงินเนี่ยรอบหนึ่งเนี่ยไปถึง10สิงหาคม64ตรงนี้ถ้าคุณสังเกตครับ ข้อมูลของอันนี้เนี่ย คือถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้รับสิทธิ์ถ้าคุณเป็นรอบหนึ่งแล้วขึ้นข้อมูลว่า18สิงหาคม64อันนี้คือสรุป แล้วนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าข้อมูลของคุณอันนี้เนี่ย31กรกฎาคมมันปิดรับสมัครช่วง31กรกฎาคมไปแล้วนะครับแต่ว่าข้อมูลคุณมันเป็นอัปเดต18สิงหาอย่างนี้แสดงว่ามีการสรุปเรียบร้อยว่าอ๋อกลุ่มของคุณเนี่ยเขาสรุปแล้วว่าได้สิทธิ์หรือไม่ได้สิทธิ์ถ้าเกิดว่าคุณตรวจสอบและคุณเชื่อว่าคุณสมบัติของคุณเนี่ยจ่ายสมัครและจ่ายเงินภายในเวลาที่กำหนดนะครับแล้วก็ทำสมัครอยู่ในพื้นที่29จังหวัดจ่ายเงินอยู่ในพื้นที่29จังหวัดถ้าคุณทำตามนี้คุณสามารถถ้าคุณขึ้นไม่ได้รับสิทธิ์คุณสามารถยื่นทบทวนสิทธิ์ได้ในวันที่1ถึง30กันยายนนะครับผมตอนนี้เขาก็มีการ บอกมาแล้วนะฮะซึ่งรายละเอียดการทบทวนสิทธิ์เดี๋ยวผมจะคืบหน้าแจ้งให้คุณอีกทีครับแต่สำหรับอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่ยังไม่สรุปผลนะฮะ ก็คือคุณมาดูครับอันนี้คือคนที่สมัครรอบ2ก็คือวันที่4ถึง24สิงหาคมส่วนใหญ่แล้วจะเป็น3บวก16จังหวัดนะครับ เดี๋ยวส่วนต้องเป็น3บวก16จังหวัดอยู่แล้วเพราะว่าอันนี้คือเป็นช่วงเวลาอันนี้คือจะเป็น10จังหวัดอยู่แล้วที่เขาเปิดปิด10บวก3นะครับผมเขียนอีกทีหนึ่ง10บวก3จังหวัด อันนี้ก็คือ3บวก16จังหวัดนะครับที่เปิดรับสมัครกันไปนะฮะ โอเค3บวก16จังหวัด คือกลุ่ม3บวก16จังหวัดตรงนี้นะฮะก็คือ ถ้าคุณสังเกตเขาจะเป็นสมัครวันที่4ถึง24สิงหาคม64ดังนั้นถ้าเกิดข้อมูลตรงนี้เป็นวันที่18สิงหาคม64หมายความว่าข้อมูลของคุณที่คุณสมัครวันที่4ถึง24สิงหาคม64กลุ่มนี้เนี่ย ยังไม่ถูกโอนย้ายเข้ามาในระบบของทาง ประกันสังคมนั่นเองครับดังนั้นคุณไม่ต้องกังวลครับถ้าเกิดคุณขึ้นว่าข้อมูลเป็นณวันที่18สิงหาคม64แบบนี้คือยังไม่สรุปผลคุณยังมีโอกาสได้เงิน 5,000 และ 10,000 บาทอยู่นะฮะตรงนี้ สบายใจได้เลยนะครับแต่ครับแต่ถ้าเกิดตรงนี้ขึ้นว่าข้อมูลณวันที่ไม่ว่าจะเป็น27สิงหาคม28สิงหาคม29สิงหาคม30สิงหาคม31สิงหาคมแบบนี้ นะฮะ ก็เป็นข้อมูลที่อัปเดตแล้วนะครับถ้าเกิดคุณยังขึ้นว่าไม่ได้รับสิทธิ์อยู่นะครับผมแนะนำนะครับเดี๋ยวจะมีการเปิดทบทวนสิทธิ์ซึ่งพอมีการเปิดทบทวนสิทธิ์แล้ว คุณก็สามารถยื่นทบทวนสิทธิ์ได้ในวันที่1ถึง 30 กันยายนครับก็จะทำคล้ายๆเหมือนกลุ่มแรกนั่นเองแต่ตอนนี้เนี่ยถ้าข้อมูลของคุณยังเป็นณวันที่ 18 สิงหาคม 64 ก็ยังเป็นข้อมูลที่ไม่อัปเดตยังเป็นเรื่องเก่าอยู่นะครับก็คือตรวจสอบสิทธิ์แล้วมันก็ยังขึ้นเหมือนเดิมที่คุณตรวจสอบสิทธิ์ก่อนที่ 24 สิงหาคม 64 นั่นเองครับดังนั้นครับถ้าเกิดคุณตรวจสอบสิทธิ์ไม่ว่าจะวันไหนก็แล้วแต่ถ้าเกิดข้อมูลตรงนี้เขาเปลี่ยนแปลงเป็น วันที่ที่หลังการสมัครของคุณเช่นอันนี้คุณสมัครและจ่ายเงินเนี่ยภายใน 24 สิงหาถ้าขึ้นมาวันที่ 25 26 27 28 29 30 31 แบบนี้เดือนสิงหาคมนะครับก็แบบนี้ก็หมายความว่าข้อมูลได้อัปเดตแล้วแต่อันนี้ครับยังไม่สรุปถ้าเกิดว่าเป็น 25 26 27 28 29 30 31 อันนั้นคือสรุปแล้วนะครับถ้าเกิดได้ก็คือได้เลยชัวร์เลยว่าคุณได้แน่นอน 5,000 10,000 บาทแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ก็คือไม่ได้ครับต้องทบทวนสิทธิ์นั่นเองนะฮะโอเค ซึ่งรายละเอียดทบทวนสิทธิ์ก็เหมือนเดิมเดี๋ยวผมจะ บอกและเล่าให้ทุกท่านได้ทราบกันนะครับก็ตรงนี้ครับพอหลังจากที่สมมุติว่าทุกท่านที่ตรวจสอบสิทธิ์แล้วนะครับผมบอกคร่าวๆไปก็แล้วกัน และคุณได้ตรวจสอบสิทธิ์แล้วคุณได้สิทธิ์นะครับก็จะมีการเอายอดของ คนที่ได้สิทธิ์นะครับทั้งหมดจะเข้าไปประชุมครม.ในรอบต่อไปนะครับก็ครม.ที่ผมดูวันนะครับถ้าเป็นทุกวันอังคารนะฮะถ้ารอบนี้เป็นทุกวันอังคารเหมือนเดิมครับก็จะเป็นภายในสิ้นเดือนนี้นะครับก็จะมีเข้าประชุมครม.อีกรอบหนึ่งนะครับดังนั้น ก็จะมีการอนุมัติวงเงินภายในครม.รอบนี้แล้วก็จะอนุมัติวงเงินให้กับคุณ อย่างแน่นอนครับโอเคนะครับและนี่ก็คือ เรื่องราวสำคัญมากๆที่ผมมาแจ้งให้ทุกท่านได้ทราบก่อนนะครับเพราะว่าหลายท่านเนี่ยเข้ามาถามผมและมีความกังวลอย่างมากเลยนะครับในเรื่องของว่า ตัวเขาเนี่ยยังจะได้เงินอยู่หรือเปล่าสรุปผลแล้วหรือยังนะมีโอกาสได้ 5,000 10,000 บาทไหมนะครับผมอธิบายไปหมดแล้วนะครับคุณสมัครและจ่ายเงินภายในช่วงเวลาไหนที่ผมได้พูด2รอบเวลา ก็คือ คุณก็สรุปผลในตามนั้นเลยนะครับทีนี้ คุณบางคนอาจจะลืมนะครับว่าคุณอยู่กลุ่มไหนนะผมทวนให้อีกทีนึงครับก่อนจะไปนะครับก็ส่วนแรกนะครับผมล็อกดาวน์รอบที่1ครับก็จะมีนี่ครับกรุงเทพนครปฐมนนทบุรีนราธิวาสปทุมธานีปัตตานียะลาสงขลาสมุทรปราการและก็สมุทรสาครกลุ่มนี้คือที่ผมพูดเรื่องสมัครภายใน31กรกฎาคมแล้วจ่ายเงินภายใน10สิงหานะครับ อันนี้ก็3จังหวัดครับฉะเชิงเทราชลบุรีพระนครศรีอยุธยารอบ2อันนี้ก็คืออยู่ในกลุ่ม31กรกฎาคมแล้วภายใน10สิงหานะครับจ่ายเงินภายใน10สิงหาเหมือนกันแล้วก็จะมีกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มใหม่ครับที่ข้อมูลยังไม่อัปเดตก็คือสมัครวันที่4ถึง24สิงหาคมนะครับ แล้วก็รอบ3ครับก็จะเป็นนี่ครับ รอบ3ก็จะเป็นกาญจนบุรีตากนครนายกนครราชสีมาประจวบคีรีขันธ์ปราจีนบุรีเพชรบุรีเพชรบูรณ์ระยองราชบุรีลพบุรีสิงห์บุรีสมุทรสงครามสระบุรีสุพรรณบุรีและก็อ่างทองนะครับ กลุ่มนี้ของคุณครับส่วนใหญ่แล้วก็คือแน่นอนอยู่แล้วเป็นสมัครช่วง4ถึง24สิงหาคม64นะครับ ข้อมูลก็ ยังไม่ได้สรุปถ้าเกิดเป็นตามที่ผมบอกครับ ถ้าข้อมูลขึ้นหลังวันที่หลังวันที่24ก็คือ25 26 27 28 29 31เนี่ยกลุ่มนี้ของคุณก็คือสรุปแล้วแต่ถ้ายังไม่ขึ้นแบบนั้นยังเป็นข้อมูลของวันที่18ยังไม่สรุปนะครับผมโอเคนะและนี่คือทั้งหมดของคลิปนี้ถ้าเกิดคุณมีคำถามเพิ่มเติมพิมพ์ลงมาสอบถามผมใต้คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้หรือว่าแอดไลน์มาสอบถามกันได้ ถ้าเกิดว่าคุณมีอะไรก็มาพูดคุยกันได้นะครับเล่าประสบการณ์เล่าทุกอย่างให้เพื่อนๆพี่น้องหลายท่านได้ฟังการแบ่งปันกันนะครับเรามาช่วยให้สังคมนี้น่าอยู่กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับผมต้องลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านทุกคนที่ตามรับชมมาตลอดถ้าเกิดคุณอยากหาเงินออนไลน์ไปดูคลิปหลังวิดีโอนี้มีแอป TikTok แนะนำอยู่นะครับไปลองดูได้แล้วลองทำตามนะครับคนทำเงินได้จากคลิปนี้อย่างต่ำก็ต้องมี500 บาทได้แน่ๆครับสำหรับวันนี้ครับผมต้องลาไปก่อนและเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ